สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาไกด์นะคะว่าแนวทางการวางแผนเทรดแบบง่ายๆทำอย่างไรนะคะ ง่ายแบบนี้แหละ แต่เราก็ใช้เทรดแบบนี้มาโดยตลอดนะคะเพื่อนๆ ก่อนที่พวกเราจะเข้าเทรดนะคะ อย่างแรกเลยให้ดูก่อนว่าณปัจจุบันใน time frame ที่เราสนใจจะเทรดนั้นมันคือเทรนอะไรนะคะ อาจจะมองจาก time frame ใหญ่มาก่อนก็ได้ ถ้าสมมุติว่าราคาณปัจจุบันนะคะดูลักษณะเป็นเทรนด์แล้วเป็นเทรนด์ขาขึ้น หรือว่า Bullish นะคะ สิ่งที่พวกเราทำนะคะ ให้ถามตัวเองว่าณปัจจุบันราคาอยู่ในแนวรับหรือไม่นะคะ ถ้าใช่เพื่อนๆวางแผนเทรดในมุมมองของฝั่ง buy ตามลักษณะเทรนด์ได้เลย แต่ถ้าเป็นเทรนด์ขาขึ้นแล้วราคาไม่ได้อยู่ในโซนแนวรับ อย่าเพิ่งพิจารณาเข้าเทรดนั่นเองนะคะ ถัดมานะคะ แล้วถ้าราคาเป็นเทรนด์ ไซด์เวย์ ล่ะ ถ้าราคาเป็น ไซด์เวย์ วิ่งอยู่ในกรอบจะต้องทำอย่างไรนะคะ ต้องบอกว่าเมื่อไหร่ที่ราคาเป็น ไซด์เวย์ นะคะ ให้รอพฤติกรรมของราคามัน break out ก่อน ถ้าเบรกไปทางใดทางหนึ่งนะคะ เราค่อย follow ตามนั่นเองนะคะ สุดท้ายนะคะ ถ้าเทรนด์ที่เรามองเห็นในโซนที่เรากำลังจะเทรดนั้นเป็นเทรนด์ขาลงนะคะ ให้ถามตัวเองว่าณราคาปัจจุบันตรงนั้นเป็นแนวต้านหรือยังนะคะ ถ้าเป็นแนวต้านแล้วเพื่อนๆวางแผนเทรด sell ได้เลย แต่ถ้าไม่ใช่อย่าเพิ่งเทรดนะคะ ฟังมาถึงตรงนี้เหมือนจะง่ายนะคะ สุดท้ายแล้วแนวทางการเทรดของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะคะ และมันไม่มีอะไรแม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ วางแผนเทรดให้รัดกุมและอย่าลืมว่าจะต้องมีจุดคัตลอสเมื่อมันไม่ได้เป็นไปตามแผนที่วางนะคะ ขอให้โชคดีมีกำไรนะคะ